ในครอบครัวของลุงหนวดโกโกโกยังสดชื่นอยู่เหมือนเดิม แต่หน้าช่องต้องขออภัยจริงๆที่ให้พลาดไป เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับ ใครที่อยู่ในบ้านเขียวของลุงหนวดโกโกเนี่ยมาช่วย confirm กันหน่อยว่าในบ้านลุงยังสดชื่น ยังอิ่มแป้งเหมือนเดิม ส่วนคนอื่นที่ยังไม่ได้เข้าเข้าไปได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ และ สาม คู่โดนใจประจำวันนี้จะมีคู่ไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ขอแก้ตัวนะครับ พี่น้องมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับมาร์เซยจากโอแซครับเป็นบอลลีกเอิงครับในเวลาตีสองสี่ห้าครับโดยมาร์เซยครับผลงานห้าเกมหลังสุด ผลงานเริ่มสวิงครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งโดยเกมล่าสุดก็เฉือนชนะนองมาสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางด้านโอแซครับผลงานโดยรวมดีขึ้นเยอะเลยครับชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งครับและสามเกมที่ผ่านมาของโอแซครับยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะสองเสมอหนึ่งวันนี้ครับทางด้านมาร์เซยครับจะมาในแผน สี่ สี่ สอง ครับหน้าคู่ของเขาจะเป็นอามีนฮาริสจับคู่กับเอเย่วาฮีครับส่วนทางด้านโอแซครับจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าของเขาจะเป็นเตโอแบร์นะครับโดยในมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ครับมาร์เซยเนี่ยเรียกความมั่นใจกลับมาอีกครั้งหลังจากที่ชนะนองมาในเกมล่าสุดครับวันนี้ได้เล่นในบ้านเจอกับโอแซชื่อชั้นศักยภาพดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับสำหรับมาร์เซยแต่ก็ประมาทไม่ได้เพราะผลงานของโอแซกำลังดีกำลังยอดเยี่ยมครับโดยวันนี้ในมองส่วนตัวของลุงครับลุงมองว่าถ้ามาร์เซยชนะมีโอกาสชนะได้ครับเพราะว่าเล่นในบ้านแต่ลุงกำลังมองอย่างนี้ครับว่าชนะเนี่ยอาจจะชนะไม่ขาดครับเพราะฉะนั้นถ้าชนะไม่ขาดลุงแนะนำวันนี้ทางด้านโอแซก็ไม่ขี้เหร่ครับจัดไปเป็นท่านรองโอแซดีกว่าครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นบอลกัลโช่ seriea ครับเลเช่เจอกับเอมโปลีครับเลเช่ตอนนี้จมอยู่อันดับบ๊วยของกัลโช่ seriea ครับอยู่อันดับที่ยี่สิบส่วนเอมโปลีครับอยู่อันดับสิบเอ็ดครับโดยนี้ครับทางด้านเลเช่ครับผลงานที่จมบ๊วยผลงานห้าเกมที่ผ่านมาแพ้สี่ชนะหนึ่งเกมเท่านั้นครับส่วนทางด้านเอมโปลีครับถึงแม้ว่าอยู่อันดับสิบเอ็ดแต่ผลงานโดยรวมก็ไม่ดีกว่าเขาเท่าไหร่เลยครับโดยห้าเกมที่ผ่านมาชนะได้แค่นัดเดียวนอกนั้นแพ้สามเสมอหนึ่งครับโดยเกมล่าสุดชนะโคโมมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโดยวันนี้ครับทางด้านเลเช่จะมาในแผน สี่ สาม สาม ครับโดยสามตัวรุกของเขาจะเป็นแพทริกโดกูและก็อีกคนหนึ่งครับนิโคล่าเคอร์สโตวิชและตัวสุดท้ายก็เป็นราเมสบันดาครับส่วนอันเอมโปลีครับจะมาในแผน สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง ครับโดยหน้าเป้าของเขาจะเป็นลอนโซโครัมโบครับและหน้าต่ำจะเป็นโอราโซบัคเคนครับ โดยในมุมมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ครับเอมโปลีเนี่ยเพิ่งคืนฟอร์มเก็บชัยชนะมาได้ในเกมล่าสุดแม้วันนี้จะต้องมาเยือนสถิตินอกบ้านซีซั่นนี้ทำได้ดีแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นและเพิ่งบุกยันปาม่าได้อีกด้วยนะครับทางด้านเลเช่เจ้าบ้านครับอาจจะเพิ่งชนะมาและเจอกันล่าสุดเลเช่ทำได้ดีกว่าภาพรวมตอนนี้เลเช่อาจจะดูเหนือกว่านาโปลีไม่ได้มากครับและวันนี้เล่นในบ้านก็จริงครับแต่เลเช่ด้วยฟอร์มที่ไม่ดีแบบนี้ลุงมองว่า วันนี้จัดไปที่ท่านรองเอมโปลีน่าเชียร์กว่าครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่สามคู่สุดท้ายครับบอลลาลิกาสเปนครับราโยบาเยกาโนเจอกับราชพัฒมาครับในเวลาตีสามครับโดยราโยบาเยกาโนครับห้าเกมหลังสุดชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งส่วนทางด้านราชพัฒมาครับผลงานโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับชนะสามแพ้สองครับโดยเกมล่าสุดแพ้ต่อแอตมาดริดมานะครับโดยวันนี้ครับทางด้านราโยบาเยกาโนครับจะมาในแผน สี่ สี่ สอง ครับหน้าคู่ของเขาจะเป็นอีซี่ปาราซอนจับคู่กับเซโกกาเมโยครับส่วนทางด้านราพัฒไม้ครับมาในแผน สี่ สาม สาม ครับโดยสามตัวลูกของเขาจะเป็นอาเมโตโมเรโนครับและอีกคนหนึ่งเป็นฟาบิโอซิมวาตัวสุดท้ายจะเป็นซานโดรามิเลสครับโดยในมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ครับน่าจะสู้กันอย่างสนุกครับเพราะเป็นการดวลกันของสองทีมที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ผลงานของทั้งคู่ดูดีครับโดยราโยบาเยกาโนครับชนะสี่จากแปดเกมแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นส่วนทางด้านราพัฒมาครับสี่เกมชนะไปถึงสามนะครับเกมลุกทำได้ดีทั้งคู่วันนี้สถิติดูแล้วราโยบาเยกาโนน่าเชียร์กว่าเพราะว่าเล่นในบ้านด้วยและฟอร์มก็ไม่ได้แย่นะครับวันนี้ลุงเลยให้ความเป็นเจ้าบ้านล้วนๆเลยครับไปที่ราโยบาเยกาโนครับพี่น้องก็จบกันไปกับสามคู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ของดีอยู่นั้นครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง